อ้าวเดี๋ยวเราจะพาไปอัปเดตนะคะ การใช้เทคโนโลยี เอ ไอ ในวงการแพทย์กันหน่อยค่ะ โดยล่าสุดนะคะ ทางโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ได้เปิดตัว Radiology เอ ไอ นะคะ ที่จะนำมาใช้ในด้านรังสีวิทยา ช่วยระบุตำแหน่งภาวะความผิดปกติของปอด มะเร็งเต้านมนะคะ โดยโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ค่ะ ได้จัดงานแถลงข่าวนะคะ The Evolution of Medical Imaging นะคะ Technology นำเทคโนโลยี Radiology เอ ไอ ค่ะ ปัญญาประดิษฐ์ทางรังสีวิทยานะคะ เข้ามาใช้ในโรงพยาบาลเสมือนเป็นผู้ช่วยรังสีแพทย์ ทั้งในส่วนของการคัดกรอง การวิเคราะห์ การวินิจฉัย พร้อมระบุตำแหน่งภาวะความผิดปกติของปอดนะคะ แล้วก็มะเร็งเต้านมระยะแรกเริ่มนะคะ โดย Radiology เอ ไอ เนี่ยถือเป็น Deep Learning เอ ไอ ซึ่งเป็นโมเดลการเรียนรู้ในเชิงลึกนะคะ แล้วก็เป็นอัลกอริทึมที่ใช้โครงข่ายใยประสาทเสมือนด้วยการเลียนแบบการทำงานระบบประสาทของมนุษย์นะคะ ที่มีเซลล์ประสาทเชื่อมต่อกันค่ะ โดย Radiology เอ ไอ เนี่ยจะสื่อสารโดยการประมวลผลที่ละเอียดลึกซึ้งกว่า Machine Learning นะคะ รวมถึงสามารถประมวลผลต่อได้เอง ซึ่งเทคโนโลยีนี้นะคะได้รับการรับรองจากองค์การอาหารและยาแห่งสหรัฐอเมริกาในปีในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ และที่สำคัญค่ะ Radiology เอ ไอ เนี่ยนะคะมีความทันสมัยในการวินิจฉัย มีความเสถียรแม่นยำ และรวดเร็วด้วยการใช้ Microsoft Azure นะคะ แพลตฟอร์ม Cloud Computing นะคะ ซึ่งเป็นที่ยอมรับในระดับโลก ทั้งนี้ค่ะ บำรุงราษฎร์ได้ใช้เทคโนโลยี Radiology เอ ไอ ในศูนย์ตรวจสุขภาพ แผนกผู้ป่วยวิกฤต ไอ ซี ยู แผนกฉุกเฉิน และแผนกอื่นๆนะคะ ซึ่งนอกจากความชำนาญและประสบการณ์ของรังสีแพทย์แล้ว Radiology เอ ไอ เนี่ยยังมีส่วนช่วยนะคะ ในการที่จะสนับสนุนให้บำรุงราษฎร์ขับเคลื่อนนวัตกรรมทางการแพทย์ที่ก้าวสู่ระดับโลกอีกด้วย เดี๋ยวเราไปฟังเสียงค่ะ ของเภสัชกรหญิง อาธิรัตน์จารุกิจพิพัฒน์ประธานเจ้าหน้าที่บริหารโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์พูดถึงเทคโนโลยีนี้กันค่ะ
บำรุงราษฎร์ได้นำ Radiology เอ ไอ นะคะ หรือปัญญาประดิษฐ์ทางรังสีวิทยาเข้ามาใช้ในโรงพยาบาล เสมือนเป็นผู้ช่วยรังสีแพทย์ในการคัดกรอง วิเคราะห์ วินิจฉัย แล้วก็ระบุตำแหน่งความผิดปกติของปอด เช่น ก้อนมะเร็งในปอดหรือจุดเล็กๆในปอดก็ตามนะคะ รวมถึงมะเร็งเต้านมระยะแรกเริ่มด้วยนะคะ ขอบคุณแพทย์ทุกท่านนะคะ ของบำรุงราษฎร์ที่มีวิสัยทัศน์ ในการมองเห็นเทคโนโลยีใหม่ๆ เพื่อให้ผู้ป่วยของเราได้รับประสบการณ์ที่ดี และก็ผลลัพธ์การรักษาที่ดียิ่งขึ้น แต่ลำพังเทคโนโลยีอย่างเดียวถึงจะมีประสิทธิภาพมากแค่ไหนนะคะ เรายังต้องอาศัยแพทย์ผู้ชำนาญการเป็นผู้ตัดสินใจและดำเนินการรักษาอย่างเหมาะสมอยู่ดีนะคะ ความปลอดภัยของผู้ป่วยเป็นสิ่งที่สำคัญสูงสุดนะคะ ทุกรายละเอียดสำคัญเสมอแม้กระทั่งจุดเล็กๆ ภาพเล็กๆในเอ็กซเรย์ถ้าเรามองเห็นและวินิจฉัยได้อย่างถูกต้อง นั่นหมายถึงว่าเรามีโอกาสในการรักษาที่ตรงจุด และส่งผลไปถึงเรื่องของโอกาสในการมีชีวิตรอด แล้วก็คุณภาพชีวิตที่ดีนะคะ เพื่อให้ผู้ป่วยของเราได้อยู่กับคนที่ท่านรักเป็นระยะเวลานานๆนะคะ